กดดันครับแล้วก็ ตื่นเต้นมากครั้งนี้เป็น
อืม
คือหอดไว้นะนะในใจนะเพราะว่า
ค่ะ
เออ
หัวก็ดีใจว่าขั้นแล้วอยู่
ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ครับแป๊บเดียวมาหอดอีกแล้วมาหอดช่วงที่
จะวันที่หนึ่งละอืม
งวดก้อนกับกดดันอยู่ที่หลังถ้างวดก้อน พอเฮียนแม่ผมกีดนี่มันคายออกหมดเลย งวดนี้ก็ผู้ผู้นี่มักเอาตะบน เอาตะบนแล้วเขาตื่นเต้นในห้องเขาไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว
อ่า
ผู้วันนี้เอาล้างก่อน
ล่างก่อนเนาะ
ล้างปุ๊บเนี่ย บนก็เอาคือกันแต่ว่าเขาที่ได้สำบายใจผู้
ใช่
แต่ล่างก่อนนี่โอ้อย่าแม่น คือสุดแล้วครับนะครับวันนี้คือสุดเลยจบเลย
ครับ ฮะ
ครับถ้าเขาวันนี้คือสุดคือจบเลยคือหมายถึงว่า
คือระบาย ระบายความเครียดออกได้เยอะ
ระบายความเครียดแล้วก็
อืม
นี่เขาจึงเรียกว่าระดับประเทศได้ถ้าเข้างวดนี้นะครับ
ครับ
ถ้าพวกเขาก็ยังคือเก่าอยู่เด้อปูเด้อ
อืมอืม
รุ่นต่อเนาะรุ่นต่อรุ่นงวดต่อไปนะครับ
ธรรมดาครับ
ลูกศิษย์บอกว่าขอพรจากอาจารย์หน่อย
ไม่เข้าก็จะว่ากันนะครับเด้อเป็นแค่แนวทาง
ครับ
เมตตะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังนะมะสหุอิมาตินะครับขอให้ทุกคนที่เบิ่งไลฟ์สดบ่ว่าจะช่องใดนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับคนดีๆนะครับเด้อชื่อเลขตัวใดขอขอให้ถูกขอให้มีโชคมีลาภ
เนาะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสา
สาธุสาธุสาธ
สาธุครับสาธุคุรับ
สาธุพร้อมกัน
อืม
นี่ก็ขอ้ให้
นะครับเด อ
อืม
อาจารย์แข็งแรงนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณครับ
เอ่อ
นะคะ
อยู่กับ
กะ
อาจารย์
พวกเราไปนานๆนะครับ
ถามว่า
งวดนี้
เด้อ
หลายคนถามว่าป่วยแล้วงวดนี้ป่วยไปแล้วเนาะเจ็บหน้าอกแล้วก็ยังไอคอคอแคกๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าป่วยกะมาแน่นอนครับ
มืออื่น มืออื่นหาย
มาแน่นอน
อ่า
แน่นอนมาเนี่ยครับ
มาแน่นอนมาแน่นอน
ครับมาแน่นอน
ถ้าป่วยมาแน่นอนนะคะ
ครับ
อืม
อาจารย์บอก
ป่วยมาแน่นอนนะครับ
อ่า
อ่าครับ
เอานะครับเลขฮานอยได้แล้ว
ขอบคุณ
ฝัน
นะครับเด้อ
มากๆนะครับเอา
ว่าไปเที่ยวตลาดนัด
ใครจดทันไหมครับ
อ่าฝัน
อาจารย์ฟันบอก
กับ แม่นครับฝันว่าไปเที่ยวตลาดนัดกับ คุ้มขึ้นจุดสูงๆ ตอนแรกขึ้นบ่ได้ย่านแต่ก็ขึ้นได้ก็เลยไปเบิ่งว่าเออขึ้นสูงๆนี่อย่างคือสิ่งที่เฮาคาดหวังมันจะยิ่งใหญ่เนี่ย เฮาถึงมันจะมีอุปสรรคแต่เฮาสิผ่านไปได้ครับแล้วก็สิมาได้ก็คือว่า
อืม
เฮาจะขึ้นที่สูง
อืม
อืม
ครับน่าจะแม่นงวดนี้ได้ขึ้นที่สูงครับ
วันนี้โอ้
ฝันว่าได้ขึ้นตึก
ครับ
ในฝันนี่ขึ้นยากแต่ว่าผมก็พยายามขึ้นจนได้จนไปฮอดสังเทิงครับ
ขึ้น โอ้
ครับ
อืม
น่าจะแม่นว่างวดนี้เขาจะขึ้นที่สูงครับ
ครับ
ครับ
เขาจะขึ้นไปสูงสุดให้ได้
จะตั้งยักษ์อีกไหม พอได้เงิน
คน คนลุกพี่น้อง
แล้วก็ตลาดนัดคือคนหลายไง
อืม
ครับอ๋อ
คนมาโหมกันหลายก็คือว่า
ค่ะ
คนจะมีนัดกัน
ใช่
ตลาดนัด
คำว่าตลาดนัด
คือโอ้คนลุกคนลุกคนลุก
นัดมา คนลุก
อืม
เฮ็ดให้
เลยนัด
ขนลุกเลย
คนลุกก่อน
มาเนาะ
คนลุกคนลุก
อาจารย์แล้วเมื่อกี้
คือตลาดนัดก็คือ เขาจะได้คนเป็นที่ที่คนนัดกันงวดนี้คือว่าคนที่ได้นัดกันอยู่หม่องนี้แล้วก็ผมขึ้นที่สูงในฝันผมขึ้นได้
อืม ครับ
ครับ
นะครับเขาจะได้ขึ้นที่สูงแน่นอน
อาจารย์ฝันมือได้
อันมือขึ้นครับ
ฝันมือขึ้นใหม่ๆเลย
ได้ใจครับ
ฝันว่าไปตลาดนัดไปขึ้นตึก
แสดงว่าเรารู้ก่อนใครเพื่อน
ครับ
ขึ้นตึกสูง
ปีน
เลยนะคะ ตอนนี้นะ
สูง
สูงสูง
คะอาจารย์ฝันฝันว่า
จุดสูงสุดนะ
ขึ้นยากอยู่
ที่สูงสุด
ครับเขาจะ
อ่าแต่ก็
ไม่ใช่
ได้ขึ้นสูงนะครับ
ขึ้นได้จน สุดเลย
ไม่ใช่งวดที่ทิพย์จะมาอีกบ่อาจารย์
ครับ
<laughs>
โอ้ยกดกล่องมาทัน
แล้วก็ตลาดนัดก็คือว่าตลาดนัด
ทิพย์งวดติดนี่โอ้
ครับ
ก็คือคนนัดกันให้เขาจะเงินตลาดนัดบรรยากาศเขาที่ได้นัดกันแน่นอน
ครับ
ครับ
งวดนี้ต้องงวดนี้งวดนี้ต้องผ่านฉลุยแน่นอนงวดนี้
แสดงว่าทุกคนต้องมาเจอกันที่ตำหนักใช่ไหมคะอาจารย์
ครับจะเจอกันเนี่ย
อ่า
อันที่เสือขาวเรามานี่เลขเขาแน่นอน
นี่ใช่
ครับ
ว่า
เออ
ใช่ใช่จำพี่เขาได้
หรือเขตเนี่ย
นะ
นะครับ
นะ
เนี่ย
สาธุครับ
เออ
งวดก่อนเรา
พี่เสื้อขาว
จำพี่เขา
มาปุ๊บ
โอ
ได้
ฮะ
้
ก็ได้งวดนี้เรามาอีกแล้ว
คุณพี่
เสื้อขาวนี่มาเหรอ
ได้
คุณพี่จะมาลุ้นเลขทางนี้เหรอครับ
โอ้
มาไหว้นะครับมา
ได้
มาไหว้
ถือเคสก่อนเลขออกทุกงวดแต่มาเปิดดวง
พี่พี่จะมาช่วงเวลาแบบ วันแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอครับ
อืม
ก่อนเลขออกทุกครั้งเหรอครับ
งวดก่อนก็มาแล้วก็คุยกันแบบนี้แหละ
อ๋อ
ได้เท่าไหร่นะงวดก่อน สามร้อยนะครับ
อ๋อครับ
สามร้อยล้าน
งวดนี้สามพัน โอ้สาธุ
เออ
สามร้อยล้านจัดไป
ต้องขี่แลมโบแล้ว กี่แลมโบมาเลย
สามร้อย
อาทิตย์
มาได้
สามร้อยล้าน
วันนี้มาออก
เดินทางมาจากไหนครับ
อาจารย์
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยเอ็ด
เนี่ยแต่งวดนี้แปลก นี่พี่เรากับมิโชคเรามาแล้วก็แม่โคราชกับมาเหลือเฮี้ย
ครับ
อืม
มือกันเฮี้ยมาก
ครับ
เฮี้ยใช่ไหมนี่สบายหาหมื่นนะครับ
จำได้ค่ะจำ
ครับ
นั่นแหละ
ได้
อืมครับ
เขาถือเขตแล้วผมผมก็จะถือเขตทุกอย่างมืออื่นอย่า
อาจารย์
มา
ลืมบอกผมเปิดเพลงเด้อ
ครับ
อืม
โอ้ยต้องบอกอาจารย์เปิดเพลงพี่น้อง
บ่ลืมบ่ลืมครับอาจารย์ ผมว่าผู้นั้นก็จะมาอยู่ครับพี่โอ
เกือบเนาะอาจารย์เนาะ
มาครับมา
เล่น่ะพี่โอเล่น่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมลองโทรไปหาเพื่อนตอนแรก
พรุ่งนี้
เพิ่นต้องมาละเพิ่นมาอยู่แล้วล่ะ
เขาถือเขตผมก็ถือเขต
ถึงเคล็ดพรุ่งนี้ก่อนหวยออกเลยครับด้วยเปิดเพลง
ลูกน้องผมต้องเปิดมนต์แคนก่อนนะ
มนแคนแก่นคูณเพลงอะไรครับ
อืม
คือถือเขต
เพลง
ชอบเพลงอะไร
ทุกอย่าง
เพลงหยัง
หาเพลงเก่า
เพลงยัง
เพลงหยังว่าไอ้
ลงมาด้วยบ่ว่า
บ่แม่น
นางไงบ่
มัน มันบ่แม่นผู้สาวอ่ะแหมเพลงใหม่ล่าสุดที่
บ่แม่นผู้สาวไอ้นะเขาเป็นผู้สาวเฮา
ที่ร้องกับไอ้
เพิ่มเพิ่น
ลำเพลินไหมครับ
อ
เขาเป็นผู้
ื
เปิด
ม
สาวเฮา
สามงวดแล้วดิ
บอก
แม่นกับน้ำกุ้งก้อนเลขสิออกแม่น
เพลงนี้
โอ้ปูเพิ่นมักเพลงนี้แม่นบ่
เปิดสามเทื่อออกสามเทื่อ
มนแคนแก่นคูณ
เพิ่นมัก
บ่ค่ะ
แม่นครับ
ตั้งแต่ดูอาจารย์
ปูมักม่วน
เปิด
ไลฟ์สดมาสามารถจะ
แค้นเด้
ครับ
จับปลาทุกวันเลย
สิบ่ได้เอาม่วน
ตอนเย็นอาจารย์ไลฟ์สามทุ่มนะครับ
สิบ่ได้เอาม่วนแค้นมางั้นซะบ่ซะ
วันนี้สามทุ่มที่เพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้พา
มันออกสามโตนะ
ครับ
เที่ยวนะตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับ
ผมจะให้อาจารย์จ้างหมุนแกนมาเลย
เอ่อ
อุ้ยมักเพลงมนต์แคน
สามทุ่มเข้ามาขอขมากรรมร่วมกันในไลฟ์สดนะครับ
ผมก็บ่รู้นี่
ชื่อเพลงหยัง
พรุ่งนี้อาจารย์ใส่เสื้อแดงครับ
อ่าเพิ่นบ่แม่นผู้สาวแหม
เพิ่น
ใครมีเสื้อสำนัก
เพลงเพลง
บ่มี
ใส่ได้เลยแต่พรุ่งนี้อาจารย์จะใส่เสื้อแดงครับ
ล่าสุดของมนแคนที่ร้องกับอ่าลำเพลิน
เนาะ สามทุ่มไลฟ์สดนะครับเพื่อนอาจารย์จะใส่เสื้อแดงครับเสื้อแดงเนื้อเสื้อแดง
เนี่ย ผมเปิดตลอดกับนักกลุ่มที่ทุ่มดอกไม้
จะเด็ด
สามทุ่มไลฟ์สดคืนนี้ขอ
อ๋อ
เปิดรออาจารย์นะเจ๊ตัง
ขมากรรมร่วมกันนะครับเข้ามาดูทั่วประเทศเลยครับ
ค่ะ
คืนนี้
นะครับ
สองพันหกร้อยคน
นะครับเด้อ
นี่ครับ
ป้าด
ขอเข้ามากำ
อาจารย์นอตตี้
โอ้ปู
สามทุ่มนะครับ
นะครับ
เพิ่นมัก
เนี่ยน้อยเลยแหละจะแคบเริ่มไปเนี่ย
มนต์แคนนะคะทุกคน
หน่อยได้แล้ว
นะแคปหน้าจอหน่อยนะครับเด้อ <laughs>
ปูชอบมนต์แคน